สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราร้าน เอที เครื่องเสียงนครพนมเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามีไมค์ลอยรุ่น MICROTECH MT55S นะครับ หลังจากที่ได้รีวิวไปเป็นรุ่น 33D นะครับนี้เราจะมารุ่น 55S กันบ้างนะครับ ในตระกูลของ MICROTECH นะครับ ข้างในก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับสำหรับ MICROTECH ก็จะให้กล่องไมค์มาเหมือนเดิม MICROTECH MT55S นะครับแล้วก็เป็นคู่มือนะครับมาก็เป็นตัวเครื่องรับสัญญาณนี่นะครับ หน้าตาก็จะต่างจากรุ่น 33D แล้วก็ 77D นะครับ ต่อมาก็จะเป็นไมค์ลอยนะครับ ไมค์ลอยนะครับ ก็จะเป็นสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับสำหรับสวิตช์ไมค์ลอยนะครับ สำหรับปลอกไมค์ลอยก็เป็นอลูมิเนียมเช่นเดียวกันนะครับ มาดูหัวไมค์กันต่อ หัวไมค์ก็เป็นเหมือนกันหมดนะครับสำหรับ MICROTECH ต่อมาก็จะเป็นเสานะครับ เสาไมค์หรือเสารับสัญญาณ รุ่นนี้ก็สามารถย้ายจากด้านหลังมาด้านหน้าได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ รุ่นนี้เป็นเสียบได้ทั้งอะแดปเตอร์แล้วก็เป็นปลั๊ก AC นะครับ เสียบได้ทั้ง2แบบเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็เป็นแจ็ค mono นะครับ1เส้นที่ได้มาก็เป็นฐานอย่างละคู่นะครับ แล้วก็มีชุดย้ายเสาไมค์จากด้านหลังมาด้านหน้านะครับ แล้วก็มีตัวกันไมค์กลิ้งนะครับ หมดแล้วสำหรับตัว 55S นะครับ ผมจะไม่ย้ายเสามาด้านหน้านะครับ ผมจะเอาเสาเสียบด้านหลังเลยเพื่อความรวดเร็วนะครับ นี่จะเอาเสาเสียบไว้ด้านหลังเลยนะครับ เสียบเข้าแล้วก็หมุนนะครับ
1 hour later.
ก็มาดูด้านหลังนะครับ เป็นเสียบได้ทั้งเป็นปลั๊ก AC นะครับ แล้วก็เป็นแบบอะแดปเตอร์ก็ได้นะครับ ก็สัญญาณขาออกก็มีเป็น XLR ทั้ง A และ B แล้วก็เป็น mono นะครับสำหรับช่องนี้ output นะครับ มาดูด้านหน้ากันต่อ ด้านหน้าของเจ้าตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีตัวนี้ก็จะเป็นในการ volume นะครับ เร่งลดเสียงนะครับ เร่งเสียงลดเสียงนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเมนูนะครับ ก็คือเป็นเมนูในเครื่องนี้ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ แล้วก็เป็นการหาช่องไมค์ที่ว่างหรือว่าสัญญาณที่ว่างนะครับ ความถี่นั่นเอง แล้วก็กด sync ไมค์ตัวนี้กด sync จะเป็นอยู่ตรงนี้นะครับ ระบบ IR อยู่ตรงนี้นะครับ IR คือการจับคู่จะอยู่ตรงนี้ จะใช้แค่ตัวเดียวนะครับ ต่างจากรุ่น 77 ก็คือมันจะมีฝั่งละตัวนะครับ IR แต่ตัวนี้จะมีตัวเดียวนะครับ ก็ใช้ด้วยกันไมค์ทั้ง2ตัวนะครับ ให้มาเจาะตรงนี้นะครับ ในการจับคู่สัญญาณฝั่ง A กับฝั่ง B นั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสวิตช์นะครับ สวิตช์เปิดปิดนะครับ ก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่เรามาเสียบปลั๊กแล้วก็ จับคู่กับไมค์กันเลยนะครับ กดเปิดนะครับ การจับคู่ไมค์นะครับ IR จะอยู่ตรงนี้กับสวิตช์ด้านเดียวนะครับ อยู่ ตรงกลางเลยนะครับสำหรับ IR ไมค์นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นรูอยู่ตรงนี้นะครับ ของไมค์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเสียงกันสำหรับไมค์ลอยรุ่น MT55S นะครับ ทดสอบทดสอบนะครับ volume เร่งลดนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับในการเร่งลดเสียงนะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบนะครับ ให้กดไปเลยนะครับ ทดสอบทดสอบ two two ทดสอบทดสอบนะครับ ทดสอบ 1 2 3 นะครับ โหมดหาช่องสัญญาณนะครับ ก็จะเป็น 2 ตัวนี้นะครับ แล้วก็มี ปุ่มเมนูหรือว่าปุ่มไอ้ซิงค์สัญญาณของไมค์กับตัวเครื่องนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง AT Audio Official นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ